3 วิธีปฏิบัติเมื่อเขาขอนัดเดทกับคุณค่ะ ข้อที่1นะคะ จงอย่า cancel หรือยกเลิกธุระของคุณ หรือนัดที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ เช่น ช่วงที่เขานัดคุณ คุณมีนัดกับเพื่อน หรือนัดกับพ่อแม่คุณ หรือคุณมีธุระนะคะ แต่ให้คุณเลื่อนนัดหลังจากที่คุณทำธุระของคุณ อย่า cancel หรือยกเลิกธุระของคุณ เพื่อที่จะไปเดทกับผู้ชายค่ะ ข้อที่2นะคะ ในการออกเดทกันทุกครั้ง จงปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มความโรแมนติกกับคุณก่อนค่ะ ให้เขาเป็นฝ่ายสร้างเรื่องโรแมนติกกับคุณก่อนค่ะ เช่น ให้เขาเป็นฝ่ายเลือกร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่น่าสนใจ เช่น พิพิธภัณฑ์ต่างๆ หรือสถานที่น่าสนใจต่างๆค่ะ แต่ถ้าสถานที่เดท เป็นที่ใกล้ๆคุณ คุณรู้จักดี หรือคุณเป็นเจ้าถิ่น เขาอาจจะขอคำแนะนำจากคุณ เพราะเขามาเยี่ยมคุณที่เมืองของคุณ ก็ให้คุณระวัง อย่าเลือกร้านอาหารที่มีความโรแมนติก เช่น ใต้แสงเทียน มีแสงเทียน แสงไฟสลัวสลัวเป็นเก้าอี้ยาว หรือเป็นโซฟายาวสำหรับคู่รักที่นั่งใกล้ชิดกันสำหรับ คู่รักออกเดทกัน เพื่อสร้างความโรแมนติกกับเขาค่ะ อย่าพิถีพิถัน จงเลือกร้านธรรมดาที่เพื่อนๆสามารถไปเฮฮาปาร์ตี้กันได้ หรือร้านที่เพื่อนออฟฟิศเพื่อนร่วมงานนะคะ ไปสังสรรค์กันได้ ร้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่เน้นความโรแมนติกค่ะ จงให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มความโรแมนติกกับคุณก่อนค่ะ ให้เขาเป็นฝ่ายพยายามสร้างความโรแมนติกกับคุณก่อนค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ จงเป็นฝ่ายจบเดทก่อนเสมอค่ะ ทุกครั้งที่คุณไปเดทกับเขานะคะ จงจบเดทก่อนบอกลาก่อนทุกครั้งค่ะ และหลังจากแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะ ให้เขาเป็นฝ่ายติดต่อมาก่อนทุกครั้งค่ะ คุณจะติดต่อเขาก็ต่อเมื่อ เขาได้ติดต่อคุณมาแล้วหลายครั้งค่ะ เพื่อที่จะได้ดูว่าเขาชอบคุณมากขนาดไหน และเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าค่ะ ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายจีบคุณค่ะ จงทำตัวให้ผู้ชายเป็นฝ่ายจีบคุณและตามคุณค่ะ คุณจะได้รู้ว่าเขาคิดถึงและชอบคุณหรือเปล่า โดยไม่ต้องเดาหรือเหมาเอาเองค่ะ เพราะถ้าผู้ชายชอบคุณ เขาจะเพียรติดต่อคุณ และจะนัดเดทคุณอยู่เรื่อยๆค่ะ